บ่มีใบอนุญาตนายหน้าประกันภัย สามารถเข้ามาสมัครเฮ็ดศรีกรุงได้บ่ ตอบได้ครับ การสมัครก็สิมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งแบบผมเลยครับ ผมสมัครเข้ามาศรีกรุงนี่ สมัครเข้ามาในฐานะผู้บริโภคครับ ได้ซื้อใช้รับส่วนลด ผมก็สิมีรหัสในการซื้อประกันของผมเอง ของครอบครัวผมเอง ได้รับส่วนลดมาตรฐานแต่ละบริษัท ผมบ่ได้ตั้งใจมาเฮ็ดอาชีพนี้ตั้งแต่มื้อสมัครครั้งแรก มื้อหนึ่งครับผมเข้าไปในซูมครับ มีคนที่เขาเฮ็ดได้ครับ ภายใต้ระบบ FGM เพิ่นบอกว่าอาชีพนี้สามารถสร้าง passive income คำนี้คำเดียวครับ ผมก็เลยลองศึกษาเบิ่ง เฮ็ดจนมาถึงมื้อนี้ สองครับ สมัครเข้ามาโดยผ่านข้อหนึ่งนั่นแหละครับ แต่มีจุดประสงค์ในการสิเฮ็ดอาชีพนี้แบบเฮ็ดเป็นอาชีพเสริม เข้ามามีการวางแผนว่าสิมีใบอนุญาตเพื่อเฮ็ดอาชีพนี้ถูกต้องตามกฎหมาย สรุปก็คือสมัครก็มีอยู่สองแบบครับ